สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan แดดออกค่ะ แดดออก เบิ่ง เอื้อยก็น่ะมัวๆ อยู่ว่าซั่นละเบิ่ง เพราะว่าคิดว่าย้อนแสงอยู่เด้อค่ะเนาะ อ่ะ บ่เป็นเตอค่ะ อันอยู่นำเหนือเฮือน เมื่อกี้พันฝนตกเด้อค่ะ อันกำลังชมว่าแดดออก อันงามๆ เพราะว่าฝน เพราะว่าลงมืดตึ๊บมาเลย ก็เลยลงฝนลงเม็ด พุบพับ พุบพับ พุบพับอยู่ค่ะ เอ้าว่ะ ก็เลยบ่ได้ออกไปข้างนอก มา ก็พามาแต่นั่งกินกาแฟเนาะค่ะเนาะ เอ็ดหั้นเอ็ดนี้อยู่ เอ้ยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้แล้วก็มานั่งอันต้มกาแฟกินค่ะ คุยกันอันนำกันเนาะค่ะเนาะ คุยกันไปนำกันม่วนๆ ว่าหั่นดอกปะ โอ้ย หอมขนาดเด้อค่ะ มา เอื้อยนภาหูบกาแฟก่อนเนอะ ความรู้สึกว่ากล้องเป็นมัวๆ ค่ะ หรือว่ามันเป็นที่แว่นบ่ได้ทำความสะอาดก็ได้เนาะค่ะเนาะ ต้องเอาอัน อ่ะ บ่เป็นเตอค่ะ มัวบ่มัวก็ลงไปแบบบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ สบายๆ เฮาบ่ได้จัดฉาก นั่งมาแล้วก็คุยกันเสียค่ะ ก็บ่ได้จัดเนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นธรรมชาติแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มา โอ้ย มีแฮงขนาดเด้อจ้ะเด้อ มา เอื้อยนภามากินกับเด้อค่ะ ขนมอันเพิ่นเอิ้นอยู่นี่หั่น โบตะกุก ซื้อเพิ่นมาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้แม่นว่าเอื้อยทำเองนะคะ ทำเองก็ได้ค่ะ บางบ้าน แม่บ้านบางบ้านมันก็ทำเองค่ะ ทำเองก็มันก็แบบโฮมเมดเนาะค่ะเนาะ แบบอันนั้นว่างั้นเถอะปะ แต่พันเอื้อยบ่ได้ทำค่ะ เอื้อยสำหรับการอัน เพิ่นเอิ้นเตอพวกเอ็ดขนมมันตัวนี้เอื้อยสิ นี่ค่ะ แดดพุดๆ โผล่ๆ สำหรับเอ็ดขนมเนี่ยเอื้อยสิบ่ค่อยได้ทำค่ะ ส่วนมากเอื้อยสิไปเข้าร้านเบเกอรี่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีซื้อมา เฮาก็แล้วแต่เฮาน่ะเอาว่าหั่นเถอะปะ อันนี้มันเป็นขนม มันก็คล้ายๆ ขนมประจำเมืองเพิ่นนะคะ เพราะว่าโบตะกุกมันสิมันเด้อเด้อจ้ะเด้อ ถ้าว่าผู้เหลือลดหุ่นก็กินน้อยลงเนาะค่ะเนาะ นะคะ หน้าตาเพิ่นสิเป็นแบบนี้ โบตะกุกเพิ่นเอิ้น เพิ่นก็สิซื้อกล่องมาให้แบบนี้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เอื้อยกินเยอะไปหลายอันแล้ว แฟนเอื้อยนี่เพิ่นก็ชอบกินค่ะ ถ้าเอามาตั้งไว้นี่ก็หมดกล่องซื่อๆ เด้อค่ะ ถ้าบ่เอาออกนี่ก็ได้ จนเพิ่นบอกว่า อันเอาไปออกอันนั้นจากเฮาซะ เพิ่นว่าเฮาน่ะกินหมด บ่ติดดอกค่ะ มันเป็นอันขนมนุ่มๆ เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นแป้ง ก็ใส่พวกอันน้ำตาล ครีม อันเตอลงไปซี้นะคะ มันมีวิธีทำอยู่ดอกค่ะ ถ้าว่าอันเพื่อนๆ เขาอยากทำ เข้าไปเสิร์ชดูก็เพิ่นเอิ้นโบเตอร์กุกนะคะเนาะ มันสิขนมโบเตอร์กุกเนาะค่ะเนาะ มาเอื้อยกันนะ อันหนึ่งสองอันตามสไตล์เอื้อยนะคะ มาเด้อ เบิ่งแม่ค่ะ สมแดดก็เหี่ยแล้วค่ะ บัดนี้ก็บ่เป็นเตอค่ะ เอาแบบนี้เลยนะจ๊ะเด้อ ก็เลยเปลี่ยนมานั่งอีกฝั่งหนึ่งว่าแดดเพิ่นน่ะส่องเฮอ อันนี้เพิ่น ฮะ มืดซะ ก็ดีค่ะ เอามาอีกแล้ว <laughs> ก็บ่ติดดอกค่ะเนาะ แดดมาเพิ่นเป็นมัวๆ เด้อค่ะเนาะ บัดแดดออกเพิ่นเป็นอัน กล้องมันเพิ่นปรับสภาพเนาะค่ะ ออโตมาติก มา ขนมโบเตอร์กุกกับกาแฟค่ะ ขากรรไกรลั่น กักนึงนะคะ ลม ลมแฮงๆ ค่ะ ข้างหน้าบ้าน แซ่บค่ะ ก็บ่ติดดอกค่ะ กรมอุตุเพิ่นก็บอกอยู่ว่ามื้อนี้มันสิเป็นอากาศทั้งฝนทั้งแดดทั้งลมเนาะค่ะเนาะ อากาศสิค่อยๆ ดีขึ้นอยู่เพิ่นบอก ก็ประมาณสัก 14-15 องศาค่ะ อันจักหน่อยนี่ เดี๋ยวนี้ยังบ่ฮอดดอกว่า เพราะมันยังบ่ถึงที่ว่าเบิ่งสภาพข้างนอกนี่ ยังบ่ฮอด ก็อาจสิไปเป็นตอนอันบ่ายๆ เนาะค่ะเนาะ ตอนบ่ายๆ ส่วนมากสิเป็นอันแดดออกหลาย ก็บ่แน่ค่ะนะ เอื้อยเว้าแบบนี้พันตอนบ่ายๆ มาพันเป็นอากาศมืด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็มีเนาะค่ะเนาะ ก็ตามฤดูกาลว่าหั่นเถอะปะ ตามฤดูกาล กินก็หอมนุ่มปากเนาะค่ะเนาะ ชุ่มชื่น หอมนำปาก แต่ถ้าผู้ละลดหุ่นเนาะค่ะเนาะ ก็กินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าอย่าไปเยอะ แต่ส่วนมากมันสิ เวลาเอามานั่งกินแล้วมันลืมเด้อค่ะ เพลินเด้อค่ะ จับไปจับมาหมดกล่องซื่อๆ ก็มี ไปเลื่อนขากล้องอันอีก อะค่ะ เพราะว่าคนบ่อยู่สุขเนาะค่ะเนาะ เอาไปมาเพราะว่า น่ะอัดให้มันลง มันบ่ได้ลงซะแน่เนาะ ปล่อยไว้แบบนี้เลยค่ะ บ่ต้องไปทำต่อเลย เอาแบบธรรมดาธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เอื้อยตุ๊กตาเป็นบ่เหรอ เอื้อยตุ๊กตาก็เป็นแบบหั้นค่ะ <laughs> คิดแล้วอยากหัวเนี่ยค่ะ ปักดอกไม้ลางเทื่อแฟนอยู่นี่มันก็หัว หัว มันเหลียวเบิ่งหน้าเอื้อยแล้วมันก็บอกว่า โอ้ อันตะเหลือนี่ เพิ่นก็น่าคิดอยู่ดอก <laughs> เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟังเนาะค่ะ ลางเทื่อเอื้อยนั่งอัดคลิปบัดนี้ คำว่านั้นแฟนเพิ่นอยู่นำนะ เพิ่นก็น่ะเหลียวเบิ่งหน้า แล้วเพิ่นก็บ่ปากเด้อค่ะ เพิ่นก็ย่างอ้อมไปอ้อมมา ลางเทื่ออ้อมไปอ้อมมา เอื้อยก็บ่ได้ลงซ้ำค่ะ เพราะว่าเกรงเจอเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อเพิ่นย่างไป เพิ่นเห็นหน้าเพิ่น เห็นเตอเพิ่น มันก็มีลงอยู่นี่เนี่ย ก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มักเด้อค่ะ ก็คือว่าเพิ่นก็สิน่ะขำเอื้อยว่า โอ้ย เมียเฮานี่เพิ่นเป็น แต่เพิ่นเป็นแบบนี้สินะ <laughs> เอื้อยแฮ่งคิดผู้เดียวค่ะ เพิ่นก็บ่เว้าดอกค่ะ ลางเทื่อเพิ่นก็หัวๆ แล้วมันก็ยิ้มๆ แล้วมันก็ไปนั่งอยู่หม่องอื่น ลางเทื่อเพิ่นอยากแซว เพิ่นก็มาเดินอ้อมไปอ้อมมานี่ เอื้อยก็ ลางคลิปเอื้อยก็กดออก เอื้อยก็บ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแฟนเอื้อยเพิ่นบ่ค่อยชอบ เพิ่นบ่ค่อยออกกล้อง ถ่ายรูปถ่ายตัวนี้ได้อยู่ค่ะ เพิ่นก็ตามสไตล์เพิ่นน่ะค่ะ มันก็แล้วแต่ความชอบเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเห็น ออกกล้องหลายเพิ่นก็ เฮาก็เกรงใจเพิ่น เอื้อยก็เว้าตรงๆ เนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็บ่ลงค่ะ ลางเทื่อเวลาถ่าย เว้นแต่ว่าคลิปเหลือที่ว่าเอื้อยอยากลงอีหลีนี่ เพิ่นย่างไปย่างมาเอื้อยก็ลงนี่ มันก็มีแด่ค่ะ แล้วก็เป็น ก็เบิ่งแบบม่วนๆ ไปเนาะค่ะ แต่ส่วนมากสิบ่ค่อยมีอัน บ่ค่อยเอาเพิ่นลงดอกค่ะ บ่ค่อยมาอันนั้น เพิ่นก็บ่ค่อยมายุ่งนำเอื้อยหรอกค่ะ เพิ่นก็อยู่อันทางเผอทางมันว่าหั่นน่ะไป ถ้าเพิ่นเบิ่งทีวงทีวี เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นไปว่าหั่นเถาะ ก็มีแต่เอื้อยนั่ง ลางเทื่อก็นิดๆ หน่อยๆ ค่ะ เอื้อยก็อัดลงซี้นี่ค่ะ อัดลงก็ตามสไตล์ของเฮาเนาะค่ะเนาะ เอื้อยเพิ่นมักกันออกกล้องค่ะ เว้าตรงๆ เอื้อยก็มักออกกล้องตามธรรมชาติของเอื้อยนี่ค่ะ ก็คือได้คุยเนาะค่ะเนาะ ได้คุยก็บ่แม่นว่าตัวเองน่ะอันนั้นเด้ค่ะ ว่าคือมันได้คุยค่ะ คือแบบนี้บ่ค่ะ นั่งอันกินกาแฟ เข้ามานั่งไปแล้วเฮาก็กินไปดื่มไปแล้วมันก็หมดไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นว่าถ้าว่ากล้องอันกดกล้องหรือว่ากดกล้องเพิ่นกดเอง เพิ่น เอ้า เพิ่นกดเองซี้นี่ เฮามาเบิ่งแล้ว เออ ลงไปเลยซี้ ก็เพิ่นได้คุยเด้อค่ะ ได้สวัสดีกันเนาะค่ะเนาะ ได้ทักทายกัน ได้เว้ากันค่ะ มันบ่แม่นว่าเอื้อยน่ะไปแต่งอัน แต่งสถานที่แต่งแต่บ่ค่ะ ส่วนมากมันสิเป็นธรรมชาติ เอื้อยว่า เอื้อยอยู่แบบใดเอื้อยก็อยู่แบบหั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ก็มีบางอย่างที่ว่ามันหก มันเตอเฮาก็ขยับออกไปแด่ซี้ อันมันเป็น มันเกลี้ยงไปหมดมันก็บ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะมันเป็นเฮือนเนาะค่ะเนาะ อันบ้านอยู่ก็ปลูกบ้านตามใจคนอยู่ แขวนอือตามใจคนนอนเนาะค่ะเนาะ เอาก็เนอะมันอันเอี่ยมไปหมดนี่ก็ มันก็มีค่ะ บางบ้านที่มันเอี่ยมไปหมดนี่มันก็เอี่ยมอีหลีเด้อค่ะ เอื้อยก็เอี่ยมตามภาษาเอื้อยค่ะ ตามอันสไตล์ของอันวิถีของเรือนในบ้านของเอื้อยนี่ค่ะ เอื้อยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ก็บ่แม่นว่าน่ะเอี่ยมไปหมด มันก็มีหม่องหกหม่องหาบเด้เนาะค่ะเนาะ หม่องอันขยุขยะนี่มันก็มีหมดคู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เอื้อยมาคิดเบิ่ง ก็ว่าน่ะเอี่ยมไปหมด เพิ่นมา บัดน่ะมาหาของอีหลี มันหาบ่เจอก็มีเด้อค่ะ เคยเลยค่ะ ซื้อไม้ตะเขียบมาแต่บ้านเนาะค่ะเนาะ บักหลาย มาหาไม้ตะเขียบมัน 2 ปีครึ่งค่ะ <laughs> เอื้อยก็เคยลงไปแล้วค่ะ ไปเก็บของอันเมื่อหลายปีที่แล้ว มาเก็บของมาอุยุอะยะแล้วมาเก็บของแล้วคิดว่าน่ะหาเพิ่นเจอเด้อค่ะ ก็คิดว่าตัวผู้เจ้านี่ความจำน่ะอันเลิศซะไม่มีเนาะค่ะเนาะ ความว่าความจำน่ะเลิศเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็ว่า โอ้ย มั่นใจเต็มที่ ความจำฉันเลิศไปเลย แม่นบ่ค่ะ บ่ค่ะ บัดเก็บเรียบร้อยแล้ว บัดนี้หลายอาทิตย์ต่อมาเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาหาค่ะ ไม้ตะเขียบเอื้อยเพิ่นบ่ได้เอาเสื้ออันนำที่ว่าลิ้นชักที่ว่าใช้พวกช้อนพวกส้อมเนี่ยค่ะเนาะ เพราะเฮาบ่ได้ค่อยได้ใช้บ่อยเนาะค่ะเนาะ มันก็มีค่ะ แต่ว่ามันเป็นอันเก่า เอื้อยก็เลย เออ เอาอันเสื้อเพิ่นไว้แล้วจั่งไปเอาซี้ค่ะ เบิ่งมาหาอันเอื้อยตุ๊กตาหาไม้ตะเขียบ เอื้อยว่า เอ้า ถ้าว่าเอื้อยเว้าโอเวอร์แอคชั่นก็ 2 ปีเด้อ 2 ปีกว่าค่ะ บ่พ้อค่ะ หลังจาก 2 ปีกว่าหั้น จั่งมาหาพ้อค่ะ ไปขนอันกล่องออกมา หาพ้อ พ้อเรื่องเต๋อ ไปค้นกล่องอันอยู่ทางเทิงเฮือน เทิงเฮือนเอื้อยเพิ่นเก็บของที่ว่าเอื้อยบ่ได้ใช้ซี้นี่ค่ะ อันที่จริงมันก็ของกระจุกกระจิกนะคะ แต่ว่าน่ะถิ่มมามันยังดีๆ อยู่ค่ะ ลางอันมันบ่ได้แกะกล่องเลยก็มีเนาะ เฮามีแต่ซื้อ เฮาเพิ่นบ่ได้ใช้นะคะ มันหมดอัน เพิ่นเอิ้นแต่ซั่น ระบบการใช้งานมันก็บ่หมดสภาพดอกค่ะ เพราะมันยังใหม่อยู่ แต่ว่ามันมาเอามาใช้มันแล้วมันบ่เข้ากันซี้ ก็เลยเก็บเข้าไป ไปพ้ออยู่นำกล่องอันอยู่ทางอันพู้นนะคะ ทางเทิง อยู่ทางสุดๆ นะคะ เพราะว่ากล่องนั้นเอื้อยก็บ่ได้เปิดอยู่เทื่อ เอื้อยก็ไปค้นดีอยู่ แต่เอื้อยบ่ได้เข้าไปลึกปานนั้น แล้วค้นแล้วพ้ออันครึ่งๆ กลางๆ แล้วบ่พ้อแล้วเซาซี้นี่ค่ะ ก็ตีซะ 2 ปีครึ่งอะ เพียรหาไม้ตะเขียบได้ เพราะว่าหยังแกะกล่องมีราคาอยู่ บ่ได้ฮอดแกะกล่อง เอื้อยเลยคิดว่า เอ้า ซื้อมาบ่ได้ใช้อันนี้ว่า คิดนำเจอเด้อค่ะ จั่งไปพ้อเพิ่นนะคะ จั่งได้เอาลงมาใช้ จั่งได้เอาอันเก่าอันถิ่มไปเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาใช้อันใหม่ ก็เลยป๊าดติโธ่ เก็บอัน คิดว่าตัวผู้เจ้าเนี่ยจำได้เด้อค่ะ บ่ได้ค่ะ ก็เลยเดี๋ยวนี้ก็พยายามสิบ่เก็บลึกค่ะ เพราะว่าของเหลือเฮาบ่เอาบ่ แต่ก็คือถ้าไปเก็บแล้วก็เก็บแล้วเก็บเลยเนาะค่ะ มันสิหาบ่พ้อ อันนี้เอื้อยมานั่งคิดผู้เดียวเอื้อยเด้อค่ะเด้อ หรือว่าอันเพื่อนๆ บ่เป็นก็บ่เว้ากันเนาะค่ะ แต่ว่าเอื้อยนี่เป็น เอื้อยตุ๊กตานี่เป็นเรื่องเก็บของค่ะ อันนี้เว้าเรื่องเก็บของให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเป็นอันคติเตือนใจค่ะ ตั้งแต่หั้นมาค่ะ ของที่ว่าบ่จำเป็น ของที่ว่ากระจุกกระจิกนะ ที่ว่าเฮาน่ะใช้นี่ก็เลยเอาลงมาไว้อัน อยู่นำโรงครัวน้อยเนี่ยค่ะ ครัวเพิ่นมันน้อยเนาะค่ะนะ เก็บหลายๆ ก็เพิ่นบ่ได้ ก็ต้องได้โละเพิ่นออกเป็นบางอย่างค่ะ เดี๋ยวนี้ก็บ่เก็บเยอะแล้วค่ะ หนังสือหนังตือเอื้อยก็บ่เก็บ ที่เอื้อยใช้ให้ฟัง เอื้อยก็เก็บอัน เอื้อยก็เฮ็ดงานเนี่ยค่ะ งานก็คืองานอันมาเก็บหนังสือเนาะค่ะเนาะ พวกสมุดหนังสือที่ว่าเฮาสมัยทำงานเนาะค่ะเนาะ สมัยทำงาน เฮาเพิ่นมาเก็บแล้วเฮาบ่ได้ถิ่มเนาะค่ะ ลางเทื่อว่า เอ้า บัดอันเกิดมันมีปัญหงปัญหาแล้วเพิ่นนั้นคอมเพลนมา เฮายังมีอันเอกสารมีเตออยู่ซี้นะ ความคิดของเอื้อยนะคะ เพราะว่าอันมันเป็นสมัยเฮาทำงานเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันเอื้อยมันเออร์ลี่ มันเป็นอันปีกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่มี พวกเฮาก็ไปย้อนคืนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะออกแล้วออกเลยแม่นบ่คะ ก็มีแต่กินอันเงินบำเหน็จบำนาญนี่มันก็อีก 10 กว่าปีเนาะค่ะเนาะ 14 15 ปีพู้นล่ะค่ะ ก็ประมาณสัก เอ้า ถ้าเอื้อยออกมาปีกว่ามันก็อีก 13 ปีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจั่งมาจ่ายอันเงินที่เฮาสะสมมาเฮอแม่นบ่คะ อันนิดๆ หน่อยๆ ดอกค่ะ มันบ่แม่นเงินเยอะ เพราะว่าเอื้อยออกก่อนกำหนด แต่ว่าอันนี้มันเป็นความอันภูมิใจที่เอื้อยอยากออกก่อนค่ะ เพราะเอื้อยอยากมาล่องเรือกับแฟนเอื้อย เอื้อยอยากไปอันเที่ยวแล้วบ่ต้องมากังวลว่าเฮาต้องมารับผิดชอบหรือมากลับมาทำงานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮามีงาน มีงานเฮาก็ต้องรับผิดชอบเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเป็นแบบเหลอซี้ อันนี้เรื่องที่ว่าเอื้อยออกงานก่อนกำหนดค่ะ อันนี้ก็เว้าอันคร่าวๆ เท้าความเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าฟังจบก็ได้ฟัง ถ้าบ่ฟังจบก็บ่เป็นเตอค่ะ แต่ว่าสำหรับผู้เหลือที่ว่าฟังจบก็ โอ้ มันเป็นแบบนี้เนาะ ที่ลาวออกงานก่อน แล้วพอดีแฟนเอื้อยเพิ่นก็เออร์ลี่เนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเออร์ลี่ดอกค่ะ เพิ่นเออร์ลี่คือกัน ก็เพิ่นก็ออกก่อน แต่ว่าเพิ่นออกก่อนเอื้อยหลายปีอยู่ แล้วก็เลยมาอันท่าเอื้อยอยู่ค่ะ เพิ่นก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้ เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าโตต้องออกงานแบบหั้นบ่นี้บ่ เพิ่นว่าเอาที่ความสะดวกโต พร้อมมื้อเหลอก็อันแล้วแต่โต เพิ่นก็ให้โอกาสค่ะ เอื้อยพัดมานั่งคิดอยู่ก็ 3 ปีพุ้นนะค่ะ เอื้อยมานั่งคิดว่าออกดีบ่ออกดีนี่ก็ เฮาพัดยังอัน ถึงว่าน่ะเป็นวัยคุณโส แต่ว่าเอื้อยพัดยังชอบงานที่เอื้อยทำอยู่ซี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตเนาะค่ะเนาะ ได้พ้อหมู่ ได้อันเอนจอย ได้เว้าแบบหั้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่น คันเฮามาอยู่นำเฮือน มันอยู่กันแต่สองคนผัวเมียเนาะค่ะเนาะ ก็เว้าก็เอนจอยอยู่ค่ะ ก็มีความสุข ก็ตามสไตล์อันวิถีของเรือนแบบเอื้อย Tutaphafan กับแฟนเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ยากเตอค่ะ ก็พากันอยู่แบบง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาทำงานแล้วพัดเข้ามาบ้านมันได้เว้ากระจุกกระจิก ได้มีเรื่องให้คิดเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบหั้นเป็นแบบนี้ซี้ อันนั้นมันเป็นระบบงานเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ได้เว้าให้ฟังเนาะ ยิ่งเป็นงานที่ว่าทำอันอยู่นำโรงพยาบาลเนาะค่ะ ก็คืองานบริการเนาะค่ะ โรงพยาบาลนี่มันคนหลายเนาะค่ะ คนเข้าคนออก ก็เอื้อยก็ทำมายาวนานนะคะ 23 ปีนี่ก็ถือว่าเยอะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันทีแรกว่าเนี่ยเฮือมันได้ 25 ปีค่ะ วันนี้มานั่งคิดไปคิดมาแล้ว โอ้ย ออกซะก่อนเถาะ ก็เลยมาออก ก็เลยอัน ทางแผนกเพิ่นก็บอกว่า ถ้าเธออันอยากทำ เธอก็มาเด้อ เข้ามาแล้วมันสิมีมาคุยกัน เพิ่นก็บอก เพิ่นก็บ่แม่นว่าตัดรอนเด้อค่ะ เอื้อยก็ขอบคุณเพิ่น แต่เอื้อยก็สิบ่เข้าไปดอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยออกมาแล้วเอื้อยก็มีวิถีชีวิตอันแบบเอื้อยเนี่ย เอื้อยก็ชอบแบบนี้เนาะค่ะเนาะ แบบก็คือว่าเฮาก็รับผิดชอบแต่นำครอบครัวเนาะค่ะ การจ่ายอันอาหงอาหาร ทำความสะอาดบ้านเนาะค่ะเนาะ ดูแลอันตัวผู้เจ้า ดูแลแฟนเนาะค่ะเนาะ ก็อันนี้ก็มันเป็น อันนี้มันก็เป็นงานแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เอื้อยยังใช้ให้ฟัง อันนี้มันก็เป็นงานแม่บ้าน ก็แฮปปี้ไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็บ่ต้องว่าแต่ต้องตื่นเช้าเนาะค่ะเนาะ ตื่นเช้าเข้ากะแม่นบ่คะ ถ้างานนั้นพวกโรงพยาบาลมันก็มีกะเนาะค่ะเนาะ เข้ากะเข้าเตอ เฮาบ่ต้องไปทำซี้ค่ะ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็เฮอผ่อนคลายอีกแบบ แล้วก็เอื้อยก็ออกมาก็ปีกว่า ก็เอื้อยก็หมู่คู่เอื้อยก็ยังติดต่อกันอยู่ค่ะ แต่ว่าเอื้อยก็บ่ได้ไปอันยุ่มย่ามเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเฮาไปอัน คือเพิ่นบอกว่ามากินกาแฟนำเฮาแด่ซี้นี่ ช่วงเวลาพักเนาะค่ะเนาะ ไปว่าเพิ่นมันบ่คือเฮาเว้าเนาะค่ะ เพิ่นมาเทคแคร์เฮาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาไปหาเพิ่น เพิ่นก็มานั่งกิน ทั้งๆ ที่เวลาของเพิ่น เพิ่นก็อีกแบบหนึ่ง เอื้อยก็เลยบ่ไปค่ะ บ่แม่นว่าบ่ไป ก็ไปอยู่ แต่ว่านิดๆ หน่อยๆ ก็หลังๆ มาเอื้อยก็เลยบ่ไป ตอนใหม่ๆ เอื้อยก็ไปอยู่ ไปจัก 10 นาที 20 นาทีเนาะค่ะเนาะ แต่มันความรู้สึกว่าเฮาพันไปเอาเวลาเพิ่น ที่ว่าเวลาเพิ่นนั่งพักซี้เนี่ยค่ะ เอื้อยก็เลยหยุด เพราะว่างานแต่ละงานมันก็หนักอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นว่าเพิ่นน่ะหื้อเฮาไปย่างเดินแฟชั่นเนาะค่ะเนาะ อยู่นำงานเนาะ มันต้องทำงานแม่นบ่คะ ทำงานก็ต้องรับผิดชอบเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็เลยหลังๆ มาเอื้อยก็เลยบ่ได้ไป เพิ่นก็กดมาหาค่ะ แอปเอิบมาหา มันโตว่างอยู่ว่า โตเอ็ดตะเลอซี้ค่ะ ลางเทื่อก็แอปไปว่า เออ สบายดี ก็เอื้อยก็ไปเอ็ดอย่างอื่นค่ะ งานเอื้อยก็ไปทำอย่างอื่นค่ะ งานถึงว่าออกมาแล้วเอื้อยก็มาทำงานบ้านก็เป็นงานอีกแบบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเฮามีเวลาละ ถ้าเฮามีเวลาเยอะ เฮาก็ใช้เวลาไปอีกแบบเนาะค่ะเนาะ มาเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะ มาทำคลิปลงยูทูบเนาะค่ะเนาะ มาคุยกับเพื่อน เข้าไปทักเพื่อน เพื่อนๆ เนาะ ที่เพิ่นมาทักเฮาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ เพิ่นมาทัก เฮาบ่ไปทักเพิ่น เพิ่นก็ไรเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บอกว่า อ่ะ อีนายอันนี้เฮาไปหาตั้งหลายเทื่อ เพิ่นบ่มาหาเฮาซี้นี่นะ ก็บ่ ลางเทื่อก็ตามสไตล์เอื้อยเนี่ยค่ะ ลางเทื่อเข้าไปทักหั้น เข้าไปกดไปหากัน ลางเทื่อหาบ่ฮอดบ่พ้อค่ะ <laughs> เอื้อยก็ต้องขอโทษนะคะนะ ถ้าหาบ่พ้อ บางทีเอื้อยก็เขียนไปบอกว่ามันคือบ่เด้งขึ้นซี้นะ ทั้งๆ ที่แคปหน้าจอ เพิ่นว่าแคปหน้าจอเนี่ย บัดเครื่องเอื้อยไปแคปหน้าจอ มันพังบ่ขึ้นเลยค่ะ มันเฮาเข้าไปหาที่ว่าเฮาน่ะตอบ มันพันบ่ขึ้น มันบ่ขึ้นต้องไปอีกแผนกหนึ่ง เฮาพันน่ะไปอันนั้นพันบ่ได้ซี้นี่นะคะ หรือว่าเฮาเอ็ดบ่เป็นก็บ่รู้เนาะค่ะ เอื้อยก็บ่ได้เว้าเตอดอกค่ะ แต่เอื้อยก็เล่นตามสไตล์ของเอื้อย แต่ว่าที่เอื้อยถนัดเนาะค่ะเนาะ เอื้อยบ่ได้ไปว่าจะต้อง เฮาบ่แม่นว่าคนมาเบิ่งเยอะเนาะค่ะ ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าว่าเกิดเปรี้ยงป้างก็คือเพื่อนๆ ลางคนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ไปของเพิ่นว่างั้นดอกปะ ก็ดังตามสไตล์ของแต่ละคนว่างั้นดอกปะ อันนี้เฮาก็ สำหรับเอื้อยนี่ก็มันก็เป็นการทำแล้วก็การม่วนค่ะ ม่วนได้ผ่อนคลาย ได้คุยเนาะค่ะเนาะ ได้คุยกัน ได้ม่วนๆ กันซี้นี่ค่ะ ถ้าเกิดในอนาคตเพื่อนๆ เข้ามาทัก หรือว่าเพิ่นกดไลค์ กดแชร์ กดตะเลอเฮาก็ขยับขึ้นไป ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นอีกสเต็ปหนึ่ง ก็ถ้าว่าทุกอย่างมันโอเคหมดเนาะค่ะเนาะ มันก็สบายใจไปแม่นบ่ค่ะ แล้วเฮาก็ เอ้า มีรายได้นิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าการทำแบบแฮปปี้ แบบมีความสุข แบบสไตล์เอื้อยซี้นี่ค่ะ ถ้าว่ารุ่นเอื้อยนี่เด็กวัยรุ่นเพิ่นก็บ่เข้ามาแล้วค่ะเนาะ เพราะว่ามันเฮาเป็นวัยคุณสอแม่นบ่ค่ะ วัยรุ่นเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็บอกว่า โอ๊ย มันคือเชิมแท้ เพราะว่า แม่นบ่ ลาวคือเชิมแท้ เฮาบ่ไปเบิ่งดอก เพราะเฮาจักตะเหลือ จักลาวเว้าเตอ ก็มีเด้อค่ะ ก็บ่ได้เว้ากันค่ะ ก็ถึงว่านานาจิตตังเนาะค่ะเนาะ 1 ปีมี 365 วันค่ะ ถ้าลางเทื่อกดไปถูกช่องที่ว่าเพิ่นชอบ เพิ่นก็กดต่อๆ กันไปก็มีเนาะค่ะ ก็คือที่ว่าเฮาไปเบิ่งเพิ่น เพิ่นมาเบิ่งโตแม่นบ่ค่ะ อันนี้มันเป็นระบบงานที่ว่ามันเป็นลูกโซ่เนาะค่ะเนาะ ระบบของอันการทำยูทูบนี่ มันเป็นลูกโซ่ อันคือหว่านแหซี้ค่ะนะ ก็คือเพิ่นว่าปลาวังนี้เนาะ วังใหญ่วังน้อย ว่าหลังปลาวังใหญ่เพิ่นบ่อนหลายก็เพิ่นบ่อนอยู่นั้นเนาะค่ะ แต่ว่าบ่มีตะเหลือเกิดขึ้นเนาะค่ะ หลังความว่าปลาวังน้อย ปลาซิว ปลาอีด บ่อนยุบๆ ยับๆ เพิ่นว่าพากันพ่วงกันไป เพราะว่าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังค่ะ อันนี้มันเป็นการเว้าเปรียบเทียบแบบสไตล์เอื้อยนะจ้ะเด้อ ก็บ่ได้ไปเว้าให้เผอเด้อค่ะ บ่ได้มีอันนั้นนะเผอ บ่ได้มีตะเลอ ง่ายๆ ธรรมดาบ้านๆ ค่ะ อันลางมื้อเอื้อยบ่ได้อัดลง เอื้อยก็คิดฮอด ก็เว้าตรงๆ เนาะ ก็ต้องได้อัดค่ะ ก็ลงแด่อันกระจุบกระจับ สะดวกแด่บ่สะดวกแด่เนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อไปหั้นไปนี่ก็ ถ้าว่าไปท่าเรือตามแฟนก็อัดได้ค่ะ แต่ว่าอัดแต่ละเทื่อแล้วมันได้ลบถิ่มคู่เทื่อเลย เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลง เพิ่นเปิดเพลงแล้วทีนี้ เหลียวเบิ่งอันเพื่อนบ้านเพิ่นเอาอันสัตว์เลี้ยงไปปล่อยทุกข์ ขอโทษนะจ๊ะเด้อ เว้านำเพิ่นว่าอันพอดีเพิ่นย่างผ่านมาทางหน้าพุ้นล่ะค่ะ ก็เลยเป็นอันคือเพิ่น คือรถคือตัวเสีย ลางเทื่อเพราะว่าอันอัดแต่ละเทื่อน่ะค่ะ เอื้อยก็อัดหลายเทื่อเด้อค่ะ อัดแล้วเพิ่นมาเปิดเพิ่นเพลงเข้าเนาะค่ะเนาะ เพลงเข้าก็คือว่าเนาะค่ะ มันมีลิขสิทธิ์เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องได้ลบถิ่มหมดค่ะ ก็หลังๆ นี่ก็เลยบ่ได้อัดค่ะ ขนาดไปถ่ายข้างนอกเนาะค่ะเนาะ ถ่ายธรรมชาติ อันผีเป็ด ผีห่าน ผีลม มันตะเลย อันที่เอื้อยถ่ายลงตามสไตล์เอื้อยก็ ลางเทื่อก็ได้ลบถิ่มก็มีค่ะ เพลงมันเปิดอยู่นำเรือเนาะค่ะเนาะ มันลอยเข้ามาก็เป็นเสียงซะ เข้าไปเพิ่นมาเปิดฟังอยู่เฮือนว่า เอ้า เสียงเพลงเข้ามาตอนเลอ ตอนเฮาอัดเพิ่นว่าบ่ได้ยินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็มัวแต่เพลิดเพลินเบิ่งนำธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อย่างเอื้อยว่าลมพัด ผีห่านนั่นตะเลยสินี่ค่ะ แล้วมันช่วงเวลาเฮาอัดเพิ่น คนเพิ่นมาเรือเพิ่นเปิดเพลงดังก็ได้ลบถิ่มซื่อๆ ก็เยอะแยะค่ะ ลางเทื่อแฟนเอื้อยเห็นเอื้อยไปข้างนอกหั้น เพิ่นก็บอกว่า โตคือบ่ได้ลงซั่นคลิปอันที่ว่าโตไปอัด ลงบ่ได้เฮ้ย เพราะมันมีเพลงเข้าอะ โอ้ เพิ่นก็เข้าใจเด้อค่ะ เพิ่นก็เริ่มเข้าใจแล้วล่ะค่ะ แฟนเอื้อย ใหม่ๆ เพิ่นก็คิดว่า โอ๊ย โตเอ็ดตะเหลอสิค่ะ เห็นมาปักดอกมงดอกไม้ อันปักดอกไม้นี่เอื้อยปักอยู่แล้วล่ะค่ะ อันเสื้อม่วงเสื้อม่วง มันเป็นธรรมชาติของเอื้อย แต่ว่าเฮามานั่งอัดกินกาแฟนี่ ลางเทื่อเพิ่นบ่ชินเฮาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็หัว หลังๆ มาเพิ่นก็เข้าใจค่ะ โอ้ มันโตอัดคลิปอ่ะ เพิ่นก็ไปอันอยู่ทางอื่น เว้นแต่เพิ่นอยากแซว เพิ่นก็มาย่างอ้อมไปอ้อมมานี่ค่ะ เพิ่นฮู้จักอยู่ว่าเอื้อยก็ต้องลบถิ่มเนาะค่ะเนาะ ก็หยุดไปซี้ค่ะ ลางเทื่อก็เพิ่นเบิ่งทีวงทีวี ก็บางทีก็เอื้อยก็ลงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันบางทีก็มาเบิ่งฟังแล้วก็มันบ่ได้เป็นเตอคืออย่างอันคนเว้าซี้นะคะ คนเว้าคนตัวนี้มันบ่ได้มีสิทธิ์ว่าต้องห้ามเนาะค่ะเนาะ แม้แต่เพลงเพิงนี้ก็ ลางเทื่อก็เป็นเพลงที่ว่ามันดังๆ อันตัวนี้เฮาก็ได้ลบถิ่มค่ะ เบิ่งแม้ เว้าไปเว้ามาอันจักชั่วโมงแล้วค่ะ มันน่ะ 25 นาทีแล้วเด้อค่ะ เบิ่งแม้ แป๊บเดียวนึง ว่าน่ะมานั่งพากินกาแฟซื่อๆ เด้อหั่นค่ะ อ่ะค่ะ กาแฟหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ หมดถ้วยแล้วก็คลิปนี้อยากยาวอยู่เด้อจ้ะเด้อ เอ้า คันผู้ใดเข้ามาเบิ่งเอื้อย เอื้อยก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ถ้าบ่ทักก็บ่ว่ากันค่ะ <laughs> ถ้าบ่ทักก็บ่ทัก มื้อนี้ก็เป็นมื้อหน้าเด้อจ้า เอื้อย Tutaphafan ก็มีแต่บอกว่าขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ